สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมตรงนี้เหมือนเดิมนะครับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเนื้อๆเน้นๆวันละสามคู่เราเจอกันตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมต้องขอบคุณสำหรับ พักยกเจ็ดสิบเจ็ดด้วยนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้สามคู่เนี่ยเอามาจากลีกเล็กๆนะครับก็เข้าสู่ช่วง FIFA Day นะครับมีแต่บอลเล็กๆให้ได้ดูกันนะฮะดูนี้สองคู่จะมาจากในญี่ปุ่นอีกหนึ่งคู่จะมาจากบราซิลดูคู่แรกไปญี่ปุ่นกันก่อนในเวลาห้าโมงเย็นนะครับไปดูเจลีกครับรอบรองชนะเลิศเกมแรกนะครับไปดูโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางนาโงย่าแกรมปัสครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นทางนาโงย่าเอาชนะ สองหนึ่ง นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ โยโกฮาม่าเอฟมารินอสเนี่ยชนะสามแพ้สองนะครับเกมล่าสุดก็แพ้คาชิวะเรโซมา หนึ่งศูนย์ ครับส่วนทางแกรมปัสเนี่ยชนะสามแพ้สองครับเกมล่าสุดก็แพ้วิสปาฟุกุโอกะมาเหมือนกันครับ หนึ่งศูนย์ ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ โยโกฮาม่าเอฟมารินอสเนี่ยวันนี้ตรงกลางจะมีทางเอลแบร์ครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางแอนเดอร์สัน โลเปสครับส่วนทางนางโอยากัมปัสเนี่ยตรงกลางมีพาทริกนะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางเคนสุเกะนางไงครับก็ต้องบอกว่าโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแม้ว่าจะดูเฉยๆในลีกแต่ว่าในถ้วยนี้เนี่ยต้องบอกว่าโหดใช้ได้เลยนะครับชนะมาห้าเกมติด ยิงกระจายครับส่วนทางนางโอยากัมปัสเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะถึงสามนะครับแต่ความเนียบเนี่ยเป็นรองทางโยโกฮาม่ามารินอสแถมวันนี้ต้องมาเยือนด้วยเพราะฉะนั้นผมมองว่าเกมแรกเนี่ยผมมองว่าบ้านใครบ้านมันครับผมมองว่าโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเล่นในบ้านน่าจะดีพอจะเบียดเอาชนะนาโงย่าแกมปัสได้สองประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สอง สิบเจ็ดนาฬิกาเหมือนกันนะครับไปดูอาบิเร็กซ์นิงาตะนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางคาวาซากิฟอนตาเล่ครับโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นทางฟอนตาเล่เอาชนะห้าประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ อาบิเร็กซ์นิงาตะดูไม่ได้เลยนะครับชนะหนึ่งแพ้สี่ครับเกมล่าสุดก็แพ้คาชิมะแอนต์เลอร์มา สี่ศูนย์ ครับส่วนทางฟอนตาเล่เนี่ยชนะสามแพ้สองครับเกมล่าสุดก็ชนะมาสุดะเซลเวียมา สี่หนึ่ง ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ อาบิเร็กซ์นิงาตะเนี่ยวันนี้ตรงกลางมีทางโยตะโคมินะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางโคจิซูซูกิครับส่วนทางฟอนตาเล่ตรงกลางมียูกิยามาโมโตะครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางชินยามาดะครับก็ต้องบอกว่า อาบิเร็กซ์นิงาตะรายการนี้มาดีนะครับแต่ว่าภาพรวมดูไม่ได้เลยครับเล่นในบ้านก็ดูไม่ได้เปรียบเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคาวาซากิฟอนตาเล่เนี่ยภาพรวมดีกว่าชัดเจนนะครับแม้ว่าจะออกมายืนแต่ดูแล้วไม่มีผลแน่นอนนะครับแม้ว่าจะเป็นการเล่นเกมแรก ในฐานะทีมเยือนแต่ผมว่าด้วยความเป็นที่เป็นอยู่ด้วยฟอร์มที่เป็นอยู่ผมมองว่าคาวาซากิฟอนตาเล่ดูแกร่งกว่าและน่าจะดีพอจะบุกมาบดเอาชนะอาบิเร็กซ์นิงาตะได้ถึงบ้านเลยหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ คู่สุดท้ายไปที่บอลบราซิลกันนะครับเป็นบราซิลซีรีเอนะครับในเวลาตีห้าครึ่งนะครับไปดูแอตเลติโกมิเนโรครับทีมอันดับสิบวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเกรมิโอทีมอันดับสิบเอ็ดนะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นทางมิเนโรเอาชนะสามประตูต่อสองนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ แอตเลติโกมิไนโรเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเสมอทางวิกตอเรียมาสองประตูต่อสองครับส่วนทางเกรมิโอชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะฟอร์ตาเลซ่ามาสามประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ แอตเลติโกมิไนโรเนี่ยตรงกลางจะเป็นทางอีกอร์โกเมสนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเดเวอร์สันครับส่วนทางเกรมิโอตรง คู่หน้าจะเป็นทางคริสตาโดนะฮะเล่นคู่กับทางมาร์ตินเบรดเวดครับกองหน้าจาก ฮอลแลนด์นะครับก็ต้องบอกว่ามิไนโรเนี่ยดูดีนะครับชนะ สามจากห้าเกมหลังสุดและแพ้แค่คาบ้านแค่เกมเดียวจากเจ็ดเกมหลังสุดแต่ว่าวันนี้ต้องมาเจอของแข็งครับเพราะว่าเกรมิโอเนี่ยเหนียวแน่นไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับห้าเกมหลังสุดแพ้แค่เกมเดียวอีกทั้งเกมเยือนหกเกมหลังสุดก็ไม่มีแพ้ใครเลยนะเพราะฉะนั้นผมมองว่าวันนี้เกรมิโอมาสู้ได้ครับอย่างน้อยผมมองว่าเกรมิโอจะยันได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อสองครับ สรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่เจลีกครับรอบรองชนะเลิศนะครับ ยูโกฮาม่าเอฟมารินอสครับจะเปิดบ้านเอาชนะไงยาแกปรัส สองหนึ่ง ครับคู่ที่สองอาร์เร็กซ์นิงาตะครับจะเปิดบ้านแพ้ทางคาวาซากิฟรอนตาเล่ ศูนย์หนึ่ง และคู่สุดท้ายครับที่ซูริเอบราซิลนะฮะอาร์ติโกมิเนโรครับจะเปิดบ้านทำได้แค่เสมอทางเกรมิโอสองประตูต่อสองครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีนะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ